ไหนเราจะเปิดหัวใจ
อ่าครับนี่ นักเตะชุดสองครับ ชุดนี้กองหลังเยอะฮะ อันนี้เอาฮานะฮะชุดนี้ เริ่มการแข่งขันนะ ทีมเราคอนแวนชุดบีชุดสีส้มฮะ
ทีมบ้านเบสิกกับสโมสรฟุตบอลบางกะปินะครับไปสนาม สี่กลางแจ้งเลยนะครับ
มีเจ้ายูโรเจ้ามอสเจ้าอิงเจ้ามิดฟิลเจ้ามู่เจ้าพัด ประตูเป็นเจ้าก้าวฮะ อิงยิงโอ้ ออกครับลูกนี้ บีบบีบพื้นที่ฮะเจ้ามู่ ให้กับมิดฟิล มิดฟิลก็เช่าข้างตบเข้ากลาง โอ้โหเกือบเข้าวะลูกนี้ เล่นสั้นนะฮะ สีแดงดำนั้นนัดแรกเสมอมาฮะมู่สกัด อิง อิงไอยูโรยูโรยิงข้ามคานนะ เจ้าพัด เจ้าพัดหลอก เจ้าพัดยิง โอ้โหยิงไกลแล้วเจ้าพัด ออกครับ เล่นสั้นนะยูโร ให้มอสมอสเกี่ยวบอลติด ให้กับพัดพัดให้ยูโร ยูโร ให้มอสมอสให้กับยูโร มิดฟิล มิดฟิลมิดฟิลหลอกฮะ มอสไม่ถึงมอสฮะ ยูโร โอ้ยูโรฟาวโดนฟาวลูกนี้ เจ้ามอสจะฟรีคิกหรือเปล่า ให้เจ้ามอสยิงฟรีคิกฮะ เจ้ามอสจะเป็นผู้ยิงนะ เจ้ามอสยิงโอ้โห เช็ดออกไปฮะ เจ้าอิงไปเตะมุม ยัดมาโอ้โหไม่ถึงนะตรงนี้ ให้เลยฮะเจ้าพัดเจ้าพัดยิงยัดเรียบร้อยไหมติด อิง อิงอิงยิง ยังไงไม่เข้าวะลูกนี้ อ้าวเป็นลูก ฟาวเหรอฮะลูกนี้ โยนมาเจ้าหมอเตะให้เจ้ามิดฟิลด์ทันไหมทันนะเอ้ยก้าวเดียวฮะ โยนมา เจ้าหมอประคองอยู่ฮะเขาคือหลังเลย เบอร์แปดเบอร์แปดสีแดง หยอดมาติดเจ้าพัดเจ้าพัดไปแล้วฮะ เจ้าพัดยังไง เอ้าไม่รู้กันนะ ยูโร ให้พัด พัดให้มอสมอสยิงยัดเลยฮะ ให้กับเจ้ามู่ โยนมา เจ้าอิง เตะสั้นมามู่ มิดฟิลด์ช่วยอยู่ ยูโร ยูโรให้มอสมอสให้ยูโร มอสไล่ไปฮะ เอาเอายังไง เอานอนเล่นเลยฮะ เจ้ามู่ มู่ยัดกลางมาติด เจ้ามอส โยนยาว เอ้าหลุดเลยฮะยังไงพัดเกี่ยวติดให้มู่ไหม พัดเอาแล้วเจ้ามอส เจ้าพัดเจ้าพัดแทงยาวไม่ถึงฮะ มิดฟิลไปแล้วมิดฟิล เอาเว้ยเจ้าก้าวฮะ ให้กับเจ้ามู่ เจ้ามู่โยนยาวจะไม่ถึงเจ้าอิงฮะ เอาฮะเขาบุกสวนมาไปแล้วเจ้าพัดเจ้าพัดให้กับอิง อิง อิงอิงให้หมด ย้อนหลังหมดไปแล้ว ติดฮะ
ต้องแกร่งเหมือนดังหิน
พัดพัดยิงไกลโอ้โหไม่เข้าเลย ให้ยูโรยูโรระวัง ให้มิดฟิลด์มิดฟิลด์ยัดไหมติดนะ ยูโร ยูโรจะพลิกเข้าในติด พัด พัด นอนเล่นนะฮะเราได้ฟาวล์ฮะ ให้มอสยิงฮะ ยิงยัดด้วยโอ้โหไม่ตรงกรอบฮะ ปูถึงก่อนมิดฟิลด์ สองฮะ ยัดไปเลยประตูอะโม่ เข้าประตูเดียว ยังไงอะ เอ้ยหมอฟาวฮะ โยนมา อ้าวลูกคุกคิกโอ้เจ้าก้าวฮะเกือบไปเลย อ่าบอกกอลงมาแล้วนะฮะ ไปเข้ามาตรงกลางไม่ถึงฮะ ยิงไกลโอ้ย ยูโร ให้เจ้ามูเจ้ามูยัดมาเลยฮะไม่ถึง ยูโร ยูโรให้พัด พัดยังไงฮะพัด ยิงไกลเจ้าก้าวรับได้ฮะ
ฮัลโหลครับ
เอาเว้ยกระแทกกันแล้ว ต้องลงมาช่วยกัน
ฮัลโหลฮัลโหลเรียกรายงานตัวนักกีฬานะครับ
เจ้าพัด ไม่ตรงนะ เอาละฮะเขาบุกมาโอ้โหไม่เข้าฮะ
ทีมอาร์มี่คิดยูไนเต็ดนะครับ และทีมสไตรเกอร์ เอฟ ซี นะครับนำนักกีฬาพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนมารายงานตัวด้วยเลยนะครับ ทีมลูกเจี๊ยบครับ และทีมลาดตโนด เอฟ ซี ครับ นำนักกีฬามารายงานตัวได้เลยนะครับ
มาแล้ว เจ้าภูไม่ทันนะโอ้โหเสียดายฮะ เอาแล้วครับ ยิงโอ้ปัดออกไปฮะจะยูโรยิงนะ บอลสิบนาทีนะฮะ ยิงไหม ตวัดมาติด
ผมว่าให้ลาดตโนดไปสนามสี่นะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะเสมอศูนย์ศูนย์นะ
นักกีฬา มารายงานตัวได้เลยนะครับอาร์มี่คิดยูไนเต็ด